เล่นเป็นตัวโกงเด้อ
อ๋อ อย่าเฝ้าเล่นจงไว้เธอไปเล่นตอนออกล่ำคุณแม่ พี่น้องเห็นมันสีเรือก่อน
ได้
โกงน้อยๆหน่อยโกงโกง
โกงน้อยๆน้อยโกงๆพ่อได้ย่างตามรอยอีพ่อ
โอเค โอ้
นี่ป้า
ยางตามพ่อยายางเบิดเข้าใจบ่
บ่เบิด
เอ๊ะถ้ายางเหมือนมันสิเป็นหยังลูก
มันสิมืน
โอ้ยน้องมาดังกับหลานน้อยคิดกระไดอย่ายางน้ำพอเบิดนะลูกเอาแต่แนวดีๆอันใดบ่ดีอย่าเอาเข้าใจบ่โดยเฉพาะเวลาพอเล่นโกงนี่พอติดตลก
จ้า
ครับ
อันนี้เอาน้ำได้
เอา
เออ
แต่ว่าเวลาพ่อเล่นโกงนี่พ่อต้องมีโตซอยได้จ้ะ
ครับ
ถ้าบ่มีโตซอยนี่เล่นบ่ได้
อีหยังลูกอีหยัง อีหยังอีหยังพ่อว่า
ตัวซอยหมายถึงว่าอันตัวประกอบไอ้ไก่
แม่ผู้ยางน้ำกลนแม่นบ่
ต้องมีหงส์เป็นโตซอย
เอา
โอ้ยลูกพี่บ้าเอ้ยเนาะ
บ่มีหงส์นี่พ่อเล่นบ่ได้
หงจังไหนหงติพ่อ
โอ้ บอแม่นหงหมายถึงน้องหงเทียนออกเข้ารู้สึกว่าเป็นตัวประกอบอหย่างลูก
บ่แม่น
หงหยัง
เหล้า
เอาไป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 ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ หากัดคอไปทั่วทิศทั่วแดนนี่ก็ได้
บอกว่ากันเออหน่อยโอ้หน่อยใจเออว่ากันเออแต่บักที่เออบักเกียบักไอบักเต้าบักบักเออบักบัก คือบอกเอิญกันละเธอเอิญบักที่เด้อเครียดเอเครียดเอ เชื่อ มา เห็นว่าไอเป็นลาวก็เป็นลาวระดับอินเตอร์ใส่กางเกงแรงเลยผ้าขาวมาก็เป็นผ้าไหม ใส่รองเท้าดาวเทียมเสื้อกระเยี่ยมลายดอกใหญ่ เรียกสอนลามก็ได้ไอ้ประกันว่าบักซีเด้ออย่าเอิ้นไอ้ว่าบักซีเด้อ ไอเป็นคนตาหักอย่ามาเอิ้นว่าบักซีเด้อ ถึงไอเป็นคนเสือแต่ก็หักเธออย่างจริงใจ ไอเป็นหนุ่มบ้านนาการศึกษาก็แม่นที่ไกลมหาวิทยาลัยพวกบักเต้าบักเต้าบักเออคือบอกเอิ้นกันละเธอเอิ้นบักซีเด้อเครียดเอเครียดเอ เห็นว่าไอเป็นลาวก็เป็นลาวระดับอินเตอร์ใส่กางเกงแรงเรือผ้าขาวมาก็เป็นผ้าไหมใส่รองเท้าดาวเทียมเสื้อกระเยี่ยมลายดอกใหญ่ เรียกสอนลามก็ได้อย่าเอิ้นไอว่าบักซีเด้ออย่าเอิ้นไอว่าบักซีเด้อ บักอื้อบักบอกบักแตงบักบักบักแป้งบอกพากันเอิญอะมาน้อยอกน้อยใจเออเอออะพากันเอิญแต่บักซีเด้ออะ เขียดบักนัดบักหน้าบักลูกบักเต้าบักเผาบักเบอร์คือบ่เอิญกันละเธอเอิญบักสีเด้อเครียดเด้เครียดเด้ เครียดเด้ ขอบคุณครับ ขอได้ช่วงต่อครับ
ให้เล่นเป็นตัวโกงเด้อ
อ๋อ อย่าเฝ้าเรียนจงไว้เธอไปเรียนตอนออกเล่าคุณแม่ พี่น้องเห็นมันสีเรือก่อน
ได้
โกงน้อยๆหน่อยโกงโกง
โกงน้อยๆน้อยโกงโกง
โอเค
พ่อได้ย่างตามรอยอีพ่อ
โอ้
ป้า
ยางตามพ่อยายางเบิดเข้าใจบ่
พ่อเบิด
เอ๊ะถ้ายางมันก็สิเป็นหยังลูก
มันสิมื่น
โอ้ยบอกว่าดังกับหลานน้อยคิดกระไดอย่ายางมาพอเบิดเด้อลูกเอาแต่แนวดีๆอ่ะได้บ่ดีอย่าเอาเข้าใจบ่โดยเฉพาะเวลาพอเล่นโกงนี่พอกินตลก